สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามที่เคารพทุกๆท่านกลับมาที่ช่องของผมใน episode นี้ก็จะเข้าสู่ mission ที่ 18 ของฝ่ายสัมพันธมิตร โดยเครื่องบินที่ผมจะใช้ออกปฏิบัติภารกิจก็คือลำนี้ครับ F4U Corsair ซึ่งก็คือเครื่องบินที่ผมชอบที่สุดในเกม Wings of Steel และเพื่อไม่เสียเวลาก็ไป standby ปฏิบัติภารกิจดีกว่าครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนเรือ Enterprise ซึ่งก็สามารถตรวจจับการมาของเรือบรรทุกเครื่องบินอาคากิบริเวณรอบเกาะมิดเวย์ได้ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะต้องบินไปที่จุด waypoint ให้เร็วที่สุด และหาให้ได้ว่าเรืออาคากิอยู่ที่ไหน เอาละครับ ตอนนี้ผมก็จะเปิดกล้องนะครับ ท่านผู้ชมอาจเห็นอะไรบางอย่างที่เป็นขาวๆเล็กๆข้างหน้า นั่นก็คือเรืออาคากิครับ ใช่แล้วมันอยู่ทางทิศตะวันตกของเกาะมิดเวย์อยู่หลังจุด waypoint แต่ว่าในด่านนี้ผมไม่ได้จะไปถล่มเรืออาคากินะครับ แต่จะไปจัดการกับฝูงบินญี่ปุ่นที่จะมาถล่มเกาะมิดเวย์ เอาล่ะครับ พอพูดปุ๊บนี่มาทันทีนะครับ นั่นก็คือ KI 61 จำนวน 3 ลำ ซึ่งเป็นฝูงบินที่ 1 สิ่งที่ผมจะทำก็คือดึงให้เขาไปอีกทางหนึ่ง ผมจะไม่ใช้วิธีการปะทะนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่อันตราย แล้วใครที่ดูวิดีโอนี้ถือว่าโชคดีนะครับ เพราะว่าผมมีการสอดแทรกยุทธวิธีใหม่เข้ามาก็คือการดึงข้าศึกนะครับ หลักการนี้ผมจะอธิบายคร่าวๆก็คือว่าเป็นวิธีการดึงเครื่องบินของฝ่ายศัตรูให้อยู่ห่างจากบริเวณ safe zone ของเขานะครับ ซึ่งในด่านนี้เนี่ย safe zone หรือว่าพื้นที่ที่เขารู้สึกว่าปลอดภัยก็คือบริเวณเรืออาคากิ ดังนั้นผมก็จะไม่ไปสู้บริเวณเรืออาคากิครับ แต่จะพาไปสู้ที่อื่น ซึ่งบริเวณทางทิศเหนือของเกาะมิดเวย์เนี่ยก็จะอยู่ห่างจากเรืออาคากิอยู่พอสมควร แต่ไม่ใช่บริเวณนี้นะครับ บริเวณน้ำตื้นผมจะไม่เล่น ผมจะเล่นบริเวณน้ำลึก เอาล่ะครับ ตอนนี้ผมก็จะบินวนอยู่แถวนี้แหละครับ สบายๆชิวๆนะครับท่านผู้ชม ในระหว่างที่รอให้เขาบินมา ผมก็จะบินต่ำๆประมาณนี้แหละครับ บินสูงไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเขาบินมาถึงเราจะหลบไม่ทัน แล้วก็จะถูกยิงได้อย่างง่ายๆนะครับ โอเค ตอนนี้เขาก็ทยอยมากันแล้ว ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าฝูงบินนี้เขาจะมีการจัดระเบียบโดยมีเครื่องบินลำหนึ่งคอยระวังป้องกัน ซึ่งเขาจะทิ้งห่าง ดังนั้นผมก็จะจัดระเบียบให้เขาอยู่ใกล้ๆกัน ทำให้ผมสามารถจัดการได้ง่ายขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตที่จอเรดาร์สม่ำเสมอนะครับ พยายามอย่าดูที่เครื่องบินผมอย่างเดียว ให้ดูที่การจัดระเบียบของจอเรดาร์เพื่อที่จะได้เข้าใจหลักการของผมได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค ก็ค่อยๆลดความเร็วท่านผู้ชม สบายๆนะครับ ชิวๆเลย ตอนนี้เขาก็บินอยู่เหนือหัวผมแล้ว ผมก็สามารถขึ้นไปจัดการได้แบบง่ายๆนะ เดี๋ยวหาช่วงดีๆหาช่วงดีๆท่านผู้ชม เอาละครับ ตอนนี้ ผมจะไม่รีบจัดการทีละลำ ผมจะจัดการเป็นทีละชุดก่อนสบายๆนะ เอาละครับ ตอนนี้ จัดการลำนี้ดีกว่า หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เพราะว่า เดี๋ยวจะถูกยิงเอา จำไว้ว่าผมมักจะบอกกับท่านผู้เล่นและท่านผู้ติดตามเสมอ ถ้าไม่ได้อย่าฝืน เหตุผลเพราะอะไร ใครบางคนที่อยากจะเสริมทักษะตัวเองด้วยการที่ว่า พยายามไม่ให้ตัวเองถูกยิงแม้แต่นัดเดียวเนี่ย จำไว้ว่า ถ้าเกิดว่าคุณไปฝืน ภารกิจหรือว่า challenge ของคุณก็จะล้มเหลวนะครับ จริงๆเนี่ย ไอ้ถูกยิงไม่ถูกยิงอ่ะมันเป็นเรื่องเล็กน้อยท่านผู้ชม แต่คือผมเชื่อว่าใครบางคนนะอาจจะจริงจังกับการเล่นเกมแนวนี้ แบบจะสร้างความท้าทายให้ตัวเองครับ ซึ่งผมก็เข้าใจ ผมเองก็เป็นเหมือนกันท่านผู้ชม เอาละครับลำที่2นะ โดนไหม ไม่โดน ดูเหมือนว่าตอนนี้ฝูงบิน J2M Raiden จากเรืออาคากิก็จะมาเป็นกำลังเสริมนะครับ ตอนนี้ก็จะสบายนิดนึงเพราะว่าผม ยิงเครื่องบินไปลำหนึ่ง แล้วก็จัดการค่าเกราะของเครื่องบินที่เหลือไปทำให้ผม สามารถจัดการได้อย่างรวดเร็ว โอเค ต่อไปนะครับ เหลือแค่ลำนี้ลำเดียวท่านผู้ชม ซึ่งผมก็จะสามารถจัดการได้ก่อนที่ฝูงบินที่2จะมา ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่า พอผมดึงระยะไกลห่างจากเรืออาคากิ เขาก็จะพยายามดึงผมกลับ ณ จุดนี้เขาจะทำอะไรผมไม่ได้ แล้วเขาก็จะบินแบบนี้อย่างเดียวเลยครับ ไม่มีการหลบหลีก และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับเทคนิคการดึงข้าศึกครับ แล้วผมก็จะใช้กับ ฝูงบินที่2เหมือนกัน อาจจะมีแบบพูดติดขัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ด่านนี้นี่ผมต้องบูรณาการในเรื่องของ ทักษะการบินแล้วก็ การ บันทึกค่อนข้างเยอะเยอะกว่าด่านอื่นนะครับ เพราะว่าด่านนี้เป็นด่านที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะต้องบ่นว่ายากแน่ๆ โอเค ตอนนี้เขาก็บินมาแล้วนะครับ บินมาในลักษณะของแนวทะแยง เหมือนเดิมท่านผู้ชม ทีนี้ผมก็จะบิน เบี่ยงไปทางขวา แล้วก็ตีวงกว้างๆนะครับ ไปอยู่ที่เดิมท่านผู้ชมสบายๆครับผมจะไปจัดการบริเวณแถวๆพื้นที่สังหารของผมก็คือ เรือ USS Enterprise กับเรือพิฆาตคุ้มกัน เอาละครับตอนนี้ก็จัดระเบียบเรียบร้อย ผมก็จะใช้วิธีเดิม บินสบายๆครับท่านผู้ชมปล่อยให้เขาบินเหนือหัวไป โอเค อีกนิดนึงใกล้แล้วใกล้แล้วลำที่1ลำที่2และลำที่3ครับโอเคดีมากเลยสวยงาม จัดการให้เร็วที่สุดไวที่สุดเท่าที่จะไวได้เพราะว่าด่านนี้ถ้าเกิดว่าผม จัดการช้าเนี่ยมันจะมีปัญหาที่ว่า เครื่องบันทึกเสียงมันจะ ตัดช่วงแล้วมันก็จะมีบางตอนที่หายไป เอาละครับตอนนี้ ดูซิจะได้ช่วงตอนไหนเนาะ โอเคได้แล้วลำที่2นะครับ ตอนนี้ต้องหาช่วงดีๆท่านผู้ชมท่านผู้ชมสังเกตเห็นไหมครับว่า เครื่องบินในด่านนี้นี่ความคล่องตัวเขา ดีมากเลยนะคือ เขา บินยังไม่ทันไรเลยเนี่ยเขาก็สามารถที่จะตามผมแล้ว หมายถึงว่า บินอยู่ด้านหลังผมแล้วเขาก็บินอ้อมหลังผมแป๊บเดียว ไวมาก ต้องระมัดระวังให้ดีๆในขณะที่ท่านผู้ชมบินต่ำก็ ประคองเครื่องบินให้ดีๆนะครับอย่าบินตกน้ำเดี๋ยวจะเสียเวลาเปล่าๆนะครับ ลำที่1ผ่านไปลำที่2โอเคครับจัดการลำนี้ก่อนเลย ลำที่อยู่หลังสุดนะครับ ตอนนี้เขาก็พยายามจะดึงผมกลับเหมือนกับ KI 61 ลำที่แล้วนะครับ แต่ ผมไม่อนุญาตให้เขากลับครับ คือเขาอยากจะกลับเรืออาคากิผมก็จะให้เขาว่ายน้ำกลับไปเองครับ โอเคลำสุดท้ายแล้ว สบายๆท่านผู้ชมชิวๆนะครับลำนี้ พยายามรักษาความเร็วให้ดีๆแล้วก็รักษาระยะห่างสม่ำเสมอนะครับ อีกนิดนึง โอเคตอนนี้ฝูงบินที่2ก็ถูกทำลายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ดูเหมือนว่าญี่ปุ่นส่งไม้ตายอีกหนึ่งอย่างมาก็คือ J7W Shinden ซึ่งเป็นเครื่องบินลับสุดยอดของจักรวรรดิญี่ปุ่นนะครับ เอาล่ะ มันจะน่ากลัวขนาดไหนผมไม่สนใจ แล้วผมก็พร้อมที่จะสู้เต็มที่ ผมก็จะบินไปทาง J7W นะครับ ใช้หลักการเดิมก็คือผมจะล่อให้เขาบินมาทางผม เอาละครับ ดูเหมือนว่าเขาจะมาไวซะด้วย เอาละ ได้เวลาที่ผมจะจัดระเบียบให้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขายังอยู่ในรูปแบบของการระวังป้องกันอยู่ ท่านผู้ชมครับ เครื่องบินลำนี้นี่ต้องบอกก่อนนะ อันตรายนะครับ ใครที่เล่นด่านเนี่ย ถ้าไม่เก่งจริง ถ้าไม่ชำนาญ อย่าใช้วิธีการบินปะทะแบบที่ท่านผู้เล่นเห็นในของต่างประเทศเขาเล่นนะครับ อันตรายมาก ขนาดเขาใช้ P38 Lightning นี่มันยังทำลายค่าเกราะไปเยอะเลยครับ เหตุผลที่ผมอธิบายเช่นนั้นก็เพราะว่าเครื่องบิน J7W Shinden เนี่ยเขามี Agility หรือว่าความคล่องตัวสูงมาก ถ้าเกิดว่าท่านผู้เล่นนึกไม่ออกว่ามันคล่องตัวขนาดไหน เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูลำสุดท้ายนะครับ โอเค ตอนนี้เขาก็จัดระเบียบมาเป็นที่เรียบร้อย ผมก็จะปล่อยครับ สบายๆ ให้เขาบินนำผมไปเหมือนเดิม ลำที่ 1 ลำที่ 2 และลำที่ 3 โอเค ลำนี้เลย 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 รีบนะท่านผู้ชม รีบ รีบ ต้องรีบแล้ว อันตรายมาก โอ้ ไม่ได้ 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 ท่านผู้ชม ไม่ได้ โอ้ย เกือบแล้ว เกือบจะถูกยิงแล้ว ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าพอผมจะจัดการอีกลำหนึ่งเนี่ย สองลำที่จะคอยเล่นงานผมนี่เขามาทันทีเลยครับ โอ้โห นี่กะจะเอาผมให้ตายเลยมั้งนี่ ไม่ได้แล้ว อย่างนี้เดี๋ยวต้องหาจังหวะดีๆ โอ้โห ยิงมารัวๆท่านผู้ชม แบบอาฆาตผมมากเลยนะนี่ โอ้ น่ากลัวจริงๆ มา เสร็จผมละงานนี้ จัดการลำนี้ก่อน ดูซิมีใครที่อยากจะดึงพาผมไปหาเรืออาคากิบ้าง ลำที่หนึ่ง โอ้มีดิ้นด้วย ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าความคล่องตัวเขานี่ไม่ธรรมดาจริงๆ ยังนะครับ ลำนี้ยังไม่เท่าไหร่ ดูเหมือนว่าเขาอยากจะกลับเรืออาคากิ ผมก็จะปล่อยให้เขาว่ายน้ำกลับไปเหมือนเดิมนะครับ เอาละ ตอนนี้ลำสุดท้ายแล้ว ทีนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะได้เห็นถึง agility ของเครื่องบินลำนี้ว่ามันดีขนาดไหน แล้วมันอันตรายเพียงใด ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ด้านหน้าของมัน เอาละ เห็นไหมครับ มีการดิ้นด้วย ดิ้นไปดิ้นมา ตอนนี้เขาไม่ดิ้น ผมก็จะจัดการนะครับ ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ผมจะบินตามเข้าไปก่อน ให้ท่านผู้ชมเห็นว่าเขามีความคล่องตัวที่สูงมาก เอาละครับ ตอนนี้ผมก็จะให้เขาโชว์แค่นี้แหละ ผมก็จัดการแล้ว แล้วก็บินกลับ เพราะว่าเดี๋ยวเสียเวลา ตอนแรกผมกะว่าไม่ดิ ผมกะว่าจะพาไปหาเรืออาคากิซะหน่อย แต่ว่าไม่ดีกว่า เพราะว่ามันไกลเกินท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็จัดการหมดแล้วทั้ง3ฝูงบินนะครับ โดยใช้เทคนิคใหม่ก็คือดึงข้าศึกอย่างที่ผมได้เรียนให้กับท่านผู้เล่นได้รับทราบ ตอนนี้ได้เวลาไปรายงานผลการโจมตีบนเรือ Enterprise ได้เวลาลงจอดแล้วครับ standby ที่ดี ทุกอย่างมาดีหมดตั้งแต่เริ่มต้น ดังนั้นการลงจอดก็ต้องดีด้วยนะครับ สิ่งที่อันตรายในการเล่นเกมด่านที่ใช้ระยะเวลานานๆก็คือการมาตกม้าตายตอนลงจอดนี่แหละครับ โอ้โห เจ็บปวดสุดๆ ท่านผู้ชม เอาละครับ โอ้ จอดได้สวยงามจริงๆ ด่านนี้ใช้ได้ แล้วในที่สุดภารกิจก็สำเร็จเสร็จสมบูรณ์นะครับ นักบินปลอดภัย เครื่องบินก็ปลอดภัยเช่นกัน ถือว่าเป็นด่านแรกนะครับที่ไม่ถูกยิงแม้แต่นัดเดียว และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ